Hello everyone, welcome to my lesson. สวัสดีค่ะนักเรียนม.1 ทุกคนนะคะเรามาทวนกันก่อนว่าคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องอะไรไปคะนักเรียน เราเรียนเรื่อง people's favorite food ใช่ไหมคะก็คือการบอกถึงความชอบใช่ไหมคะว่าฉันชอบอาหารอะไรฉันไม่ชอบอะไร โดยนอกจากคำว่า I like แล้วเนี่ยนะคะเรายังจะใช้คำว่า my favorite ได้อีกเนาะก็คาบที่แล้วเราก็ได้ฟังเรื่องราวของเอมม่ากับไลออนที่เขาเอาประสบการณ์นะคะ ของตัวเองมาเล่าให้ฟังว่าฉันชอบสิ่งนั้นฉันไม่ชอบสิ่งนี้ แล้วก็มีตัวอย่างประโยคให้นักเรียนดูด้วยถึงวิธีการใช้ I like และ my favorite นะคะ แล้วก็คาบที่แล้วเนี่ยครูเมย์ก็ได้สั่งการบ้านไปใช่ไหมคะทบทวนหน่อยเผื่อบางคนยังไม่รู้นะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมี homework นะคะกำหนดส่งคือวันพุธหน้าที่ 17 นะคะ เดือนNovember นั่นเอง การบ้านคืออะไรให้ answer about yourself ลงบนกระดาษ A4 ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนลอกคำถามทั้งหมด 6 คำถามของครูเมย์นะคะลงบนกระดาษ A4 และตอบคำถามซึ่งมันเกี่ยวกับตัวของนักเรียนเองนั่นแหละว่าความชอบของเราเนี่ยคืออะไร โดยให้ตอบเป็นประโยคเต็มประโยคนะคะ ไม่ตอบมาแค่คำตอบสั้นๆนะ พร้อมกับแนบรูปของตัวเองลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดการปริ้นแปะหรือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้หมดนะคะ และตกแต่งให้สวยงามนะ ส่งในอัลบั้มไลน์กลุ่ม อันนี้คือโดยรวมของคาบที่แล้ว มาวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูเมย์จะพานักเรียนม.1 ไปตะลุย Let's do some exercise กันให้นักเรียนเตรียมหนังสือ Your Workbook ของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ Everyone open to this page นะคะ นักเรียนนำหนังสือ Workbook ของตัวเองขึ้นมา และเปิดไปที่ Unit 7 นะคะที่ Exercise A ค่ะ เรื่อง Do you like chocolate คำสั่งของเขาคือ Label the pictures with the words from the box นะคะ คือเขาจะมีคำศัพท์ให้นักเรียนเนี่ยในกล่องสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะนักเรียนนะหลายคำเลย และมีรูปภาพให้ทั้งหมด 15 รูปภาพนะคะ เราต้องทำยังไงคะนักเรียน จับคู่คำศัพท์ค่ะนักเรียนต้องจับคู่คำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนะ เป็นรูปเกี่ยวกับอาหารที่เราได้เรียนไปนั่นเองนะ เรียนไปตั้งแต่คาบแรกเลยที่ Teacher May จำได้ไหมคะ พาเราไปทัวร์ food court ศูนย์อาหารนะ ร้านอาหารต่างๆเนาะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันค่ะ Number one นักเรียนเห็นไหมคะ เป็นรูปอะไร เป็นรูปกล้วยใช่ไหมคะ กล้วยภาษาอังกฤษคืออะไรคะ คือ banana นักเรียนก็ตอบลงไปค่ะ banana ค่ะกากบาทด้วย เราจะได้ไม่สับสน ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ รูปภาพเป็นรูปอะไรคะนักเรียน เป็นรูปไอศครีมไอศครีม เพราะฉะนั้นเราก็ตอบลงไปไอศครีม ภาษาอังกฤษก็ตรงตัวเลยนะคะ ก็คือ ice cream นะคะ I C E C R E A M ice cream นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะ เป็นรูปอะไรคะนักเรียน เป็นถ้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ผสมหลายอย่างเนาะ เป็นพวกผักนั่นเอง เราเรียกอาหารชนิดนี้ว่าอะไรเอ่ย เราเรียกว่า salad นะคะ S A L A D salad นะคะ ต่อไป number four ค่ะ number four ก็เป็นรูปกระป๋องใช่ไหมคะ แล้วก็แก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ข้างในนะ เป็นน้ำสีเข้มๆ แล้วเหมือนจะมีความซ่าเราเรียกน้ำชนิดนี้ว่ายังไงคะ เรียกว่าโซดานะคะ S O D A โซดานะคะ หรือเรียก soft drink ก็คือน้ำอัดลม น้ำโซดานั่นเอง ข้อ 5 ง่ายมาก รูปนี้รูปอะไรคะนักเรียน apples apples A P P L E apple นะคะ apple นั่นเองเป็นผลไม้เนาะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ เป็นรูป hamburger hamburger นะคะ H A M B U R G E R hamburger ต่อไปข้อ 7 นักเรียนที่ชมคลิปอยู่นะคะ อาจจะ stop วิดีโอแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองทั้งหมดก่อน แล้วก็ค่อยให้วิดีโอเนี่ยเล่นต่อเพื่อฟังว่า เอ้ยคำตอบเราเหมือนกับ Teacher May ไหมก็ได้นะคะ จะได้เป็นเหมือนการเล่นเกมสนุกมากยิ่งขึ้นอ่ะข้อ 7 รูปอะไรคะเขียนอยู่บนกล่องเลย milk milk M I L K milk นะคะ ก็คือนมนั่นเอง ข้อ 8 รูปนี้แน่นอนเป็นรูปน้ำเปล่านะคะ เป็นรูปน้ำเปล่าก็คือ water water นะคะ W A T E R นะคะ ต่อไปข้อ 9 ข้อ 9 ใครทราบบ้าง อันนี้เป็นผลไม้ ผลไม้อะไรคะ ผลไม้อะไรคะ คำตอบคือ mango mango ก็คืออะไร มะม่วงนั่นเอง อันนี้เป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างเบสิกเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้ความหมายให้หนูจดลงไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อ 10ใครดูออกบ้าง เป็นขนมปัง 2 ชิ้นประกบกัน แล้วก็ตรงกลางมีพวกผัก พวกแฮม พวกเนื้อสัตว์นะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า sandwich นะคะ sandwich S A N D W I C H นะคะ ต่อไปข้อ 11 ข้อ 11 นักเรียนรู้จักสิ่งนี้ไหมเอ่ย ถ้ามันเป็นภาพที่มีสีเนาะ มันก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลือง หลายหลายคนเนี่ย อันนี้เป็นของโปรดเลย รวมถึง teacher ด้วยนะ เพราะว่ารสชาติมันอะไร มันเค็มๆ อร่อย แต่ทานมากนี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ อ่ะ ก็คือชีสนั่นเอง ใส่กับอะไรก็อร่อยเนาะ ชีสอ่ะ C H E E S E cheese นะคะ ต่อไปข้อ 12 ข้อ 12 แน่นอนว่าก็คือ chicken ก็คือไก่นั่นเอง ไก่ ข้อ 13 รูปภาพอันนี้นะคะ ก็คือมันฝรั่งทอดนะคะ หรือเราเรียกกันว่า fries หรือ french fries นะคะ ต่อไปข้อ 14เหลืออีกแค่ 2 ข้อ ข้อ 14 อันนี้คืออะไรคะนักเรียนดูจากรูปซิ เป็น tea นะคะ tea ก็คือชานั่นเอง เพราะว่าอะไรมีใบชาอยู่เห็นไหมนะคะ แล้วก็น้ำสีไม่เข้มเท่ากาแฟ เพราะฉะนั้นข้อ 15 ก็คือ coffee หรือกาแฟนั่นเอง อ่ะโอเค ก็เสร็จแล้วสำหรับ exercise A เป็นแบบฝึกหัดที่ very easy มาก ๆ นะคะครูเมย์ไม่ต้องช่วยเราเลย เราก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนอ่ะใครที่ยังไม่ได้ทำให้หนูเขียนลงไปใน exercise A ให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยทีนี้นะคะ
โอเคค่ะ
เรามาทำ exercise B กันต่อเลยนะคะคำสั่งคือ put the words from exercise A in the correct column คืออะไรคะนักเรียน ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนเมื่อกี้นี้จาก exercise A นะคะทั้งหมด 15 คำ 15 words นะคะ มาใส่ให้ถูกต้องในแต่ละคอลัมน์ใน exercise B นะเขามีคอลัมน์อะไรกันบ้าง 1. Food ก็คือหมวดอาหารนะคะ เราก็ต้องนำคำศัพท์มาใส่ให้ถูกต้อง อันไหนที่เป็นเครื่องดื่มเนี่ยก็จะไม่สามารถมาอยู่ในหมวดนี้ได้ โอเคไหมคะ ต่อไปคอลัมน์ 2 drinks นะคะ แปลว่าเครื่องดื่มเราก็ต้องใส่แต่คำศัพท์ที่เป็นเครื่องดื่มนะคะ เช่นชากาแฟน้ำเปล่าเป็นต้นนะคะ ต่อไป fruits and vegetables นะคะ ก็คือผักและผลไม้นั่นเอง และสุดท้ายนะคะ desserts ก็คือของหวานนะคะ อะไรที่เป็นของหวานเนี่ยก็ต้องมาใส่ช่องนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูเมย์ให้เวลาดีกว่านักเรียนที่ชมคลิปอยู่นะคะครูเมย์ให้เวลาเรากด stop คลิปเอาไว้นะคะ แล้วก็ลองทำด้วยตนเองนะ เปิดไปหน้าที่แล้วนะคะ ลองจัดหมวดหมู่ แต่ละคำศัพท์ให้อยู่ในหมวดที่มันควรจะอยู่ที่มันควรจะเป็นให้ถูกต้องนะคะ แล้วนักเรียนค่อยกด play วิดีโอเพื่อฟังเฉลยว่าคำตอบของเราเนี่ยตรงกับคำตอบของ Teacher May ไหม โอเคค่ะ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวครูเมย์จะเฉลยแล้วเนาะ หมวดหมู่แรกนะคะ food อ่ะหมวดหมู่แรกนะคะ food มีอะไรบ้างคะจะได้คำตอบดังนี้คือ hamburger นะคะ ก็คือเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารนะ จะเป็นขนมปังสองก้อนประกบ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เป็นยังไงคะนักเรียน ก็มีเนื้อสัตว์ มีผักนะ ต่อไป chicken แน่นอนเป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะคะ ทานแล้วไปซ่อมแซมพลังงานในร่างกายนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะ ต่อไปชีสก็ถือว่าเป็นอาหารเหมือนกันนะคะแซนด์วิชแล้วก็ fry มันฝรั่งทอดแล้วก็แซนด์วิช ต่อไปค่ะในหมวดหมู่ของ drinks เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนได้คำตอบเหมือน teacher ไหมอ่ะมีทั้งหมดคือ 1 coffee กาแฟแน่นอนว่าเป็นเครื่องดื่มใช่ไหมคะ tea ชา โซดา น้ำโซดานะคะ หรือว่าน้ำอัดลม water น้ำเปล่า แล้วก็ milk นะคะ ก็คือนมนั่นเอง ช่องต่อไปค่ะ fruits and vegetables นะคะ ผักและผลไม้ก็จะได้ดังนี้ค่ะ salad นะ ก็ถือเป็นศูนย์รวมของผักและผลไม้เลย บางคนเนี่ยทานสั่งสลัดเนี่ยก็ใส่ผลไม้ไปด้วย เช่นสับปะรดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีผักหลากหลายชนิดนะคะ mango นะคะ ก็มะม่วง apple แล้วก็ banana นะคะ แอปเปิลกับกล้วยเนาะ สุดท้าย desserts มีอะไรบ้าง มีอย่างเดียวค่ะ คือไอศครีม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเอาอย่างอื่นมาใส่ใน desserts เนี่ยถือว่าผิดนะคะอ่ะเราลองมาทวนดูซิว่าคำตอบของเราเหมือนกับ Teacher May ไหมอ่ะโอเค เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับ exercise B เป็นไงคะ very easy นะคะ ง่ายมาก ๆ เลย ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดที่เหลือกันต่อค่ะ
ทีนี้นะ
นักเรียนมาดูที่ exercise C ค่ะ หน้าถัดไปนะคะ The direction is write about their likes and dislikes. Use the information in the tables นะคะ คืออะไร คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนนะคะ เกี่ยวกับความชอบของบุคคลเหล่านี้ ว่าเขาชอบอะไรและเขาไม่ชอบอะไรนะคะ โดยใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในตารางที่ให้มานั่นเองอ่ะมาดูกันว่าข้อมูลของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งค่ะ เป็นผู้หญิงชื่อโมนิกา เธอบอกว่าเธอชอบอะไรคะนักเรียนดูเครื่องหมายถูกคือชอบนะ เครื่องหมายผิดคือไม่ชอบ เครื่องหมายถูกคือ เธอชอบ sandwiches อ่ะก็คือแซนด์วิชนั่นเอง แต่ไม่ชอบอะไรคะ พิซซ่าอ่ะโมนิก้าประธานเราถือเป็นอะไร เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ประธานภาษาอังกฤษก็จะใช้แทนเป็น she หรือว่าชื่อเธอได้เลย อันนี้ให้นักเรียนเขียนเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะเตรียมแต่งประโยค ต่อไปค่ะ Santiago นะคะเขาบอกว่าเขาชอบชีสแต่ไม่ชอบแฮมนะ Santiago เนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กผู้ชายก็อาจจะแทน he ได้ แล้วก็หรือจะใช้ชื่อเขาก็ได้นะคะ ต่อไป Tim and Nick Tim and Nick นะคะ แทนเป็น they นะคะ ไม่ได้มีตัวเราอยู่ด้วย พวกเขาชอบอะไรคะนักเรียน banana นะคะ กล้วย แต่ไม่ชอบ orange นะคะ ก็คือส้มนั่นเอง ต่อไปค่ะ Asha and Martin เป็น they อีกแล้วนะคะ They like coffee but don't like soda สุดท้าย Emma ค่ะ she likes salad นะ but she doesn't like fries อ่ะ มาดูวิธีการเขียนเดี๋ยว teacher จะยกตัวอย่างวิธีการเขียนให้ดู 1 ประโยคนะ แล้วให้นักเรียนที่ชมคลิปอยู่เนี่ย พอดูเสร็จนะคะ ตัวอย่างวิธีการเขียนเนี่ยให้หนูกด stop video และลองทำด้วยตัวเองดูซิอีก 4 ข้อนะคะว่าคำตอบของเราจะถูกต้องไหมแล้วค่อยกดเล่นวิดีโอต่อเนาะเพื่อดูเฉลยของ Teacher May อ่ะข้อ 1 นะคะ เราก็ต้องเขียนให้ได้ประโยคดังนี้ค่ะ Monica likes like ต้องเติม s นะคะ นักเรียนจำไว้เพราะว่าอะไรเราเรียนแล้วเนาะในเรื่องของ verb like ม.1 เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะโมนิก้าเป็นคนเดียวเนาะเพราะฉะนั้น likes ต้องเติม s ก็เป็น Monica likes sandwiches but she doesn't like pizza อ่ะเขียนให้ได้แบบนี้เลยนะคะ นักเรียนใช้ doesn't ในประโยคปฏิเสธหรือ negative นะคะ เออไม่ใช้ don't เพราะว่าอะไรประธาน he she it ใช้กับ doesn't โอเคนะ เราจำโครงสร้างประโยคของมันได้ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ให้นักเรียนลองทำข้อ 2 ถึงข้อ 5 เลยค่ะ โดยดูจากข้อมูลในตาราง อ่ะโอเค หวังว่าตอนนี้นักเรียนจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยกลับมากดวิดีโอของครูเมย์นะคะทำให้เสร็จด้วยตัวเองก่อนนะ อ่ะข้อ 2 นะคะ เราจะได้คำตอบดังนี้ค่ะ Santiago likes cheese but he ค่ะ doesn't like ham โอเคนะ ข้อ 3 Tim and Nick like bananas but they don't like oranges ข้อ 4 ค่ะ Esha and Martin like coffee but they don't like soda อ่ะ teacher ให้ดูว่าข้อ 3 กับ 4 เนี่ยทำไม like ถึงไม่เติม s เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ ก็คือมีมากกว่า 1 คน เพราะว่า they เนี่ยแปลว่าพวกเขา เพราะฉะนั้น verb like จะไม่เติม s โอเคนะ และประโยคปฏิเสธจะต้องใช้ don't แทนนะคะ ข้อสุดท้าย Emma likes salad but she doesn't like fries นะคะอ่ะก็จะได้คำตอบประมาณนี้ ใครที่ได้คำตอบเหมือน teacher หรือใกล้เคียงนะคะ ก็ clap your hand for yourself หน่อย ปรบมือให้กับตัวเองเก่งมากเลยนะคะ แปลว่าเราเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างอ่ะและรู้วิธีการเขียนประโยคและ ทีนี้นะคะก็จะเหลือแบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกทำกันเลยค่ะ โอเค แบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้ The last exercise is exercise D. Complete the questions and answer them นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำนะคะประโยคอันเนี้ยให้เป็นประโยคคำถามที่สมบูรณ์และเขียนคำตอบให้ด้วย ซึ่ง teacher ช่วยโดยการเฉลยตัวคำตอบให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นักเรียนก็จะต้องทำข้างหน้าเนี่ยให้มันกลายเป็นประโยคคำถามที่สมบูรณ์ ซึ่งมันง่ายมากนะคะง่ายยังไง เพราะว่าคำตอบเนี่ยมันเฉลยมาแล้ว เราก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะนักเรียนว่าประโยคคำถามตัวนี้จะต้องใช้ do หรือ does โอเคไหมคะอ่ะก็ให้นักเรียนทำเหมือนเดิม กด stop วิดีโอและลองทำด้วยตัวเองค่ะอ่ะโอเค ถือว่านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน หวังว่านักเรียนจะทำให้เสร็จก่อนนะ ค่อยกลับมาเปิดวิดีโอของครูเมย์ข้อหนึ่งนะคะ ดูที่ประธานก่อน ถ้าใครไม่รู้ ดูที่ประธานก่อน ประธานคือเอมมาเป็น she เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเราใช้ does Emma ค่ะ ตามด้วย like salad เลยนะทำไมบางคนสงสัยว่า teacher ไหน teacher บอกว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์ like จะต้องเติม s ไง อันนั้นจะเฉพาะในประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธและคำถาม like จะไม่มีการเติม s แล้ว เพราะมีการนำ do does มาบ่งบอกความเป็นเอกพจน์และพหูพจน์แทน โอเคนะคะ ข้อ 1 ก็จะได้ดังนี้ Does Emma like salad? Yes, she does. ต่อไปข้อ 2 ดูประธานค่ะ Tim and Nick เป็นอะไรเอ่ย เป็น they เพราะฉะนั้นก็ใช้ Do Tim and Nick like oranges? คำตอบคือ No, they don't โอเคไหมคะ ไม่ยากเลยเห็นไหม นักเรียนสามารถดูจากตรงนี้ได้ว่าใช้ do กับ does หรือดูจากประธานก็ได้ว่าต้องใช้ do หรือ does นะคะ โดยการดูความเป็นเอกพจน์และพหูพจน์ของมัน เพราะฉะนั้นข้อ 3 เนี่ยเราจะตอบ do เพราะ Esha and Martin เป็นพหูพจน์นะคะ มีมากกว่า 1 คน like soda ก็ตอบ no, they don't นะ ข้อมูลก็มาจากแบบฝึกหัดเมื่อกี้ สุดท้ายข้อ 4 เฉลยเลยนะคะ ก็คือ Does Santiago like cheese นะคะ ก็คือ Santiago เนี่ยชอบชีสไหม เราตอบแค่ใช่หรือไม่ก็คือ yes, he does นะคะอ่ะเสร็จแล้วสำหรับ exercise D นะ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาทำแบบฝึกหัดใน workbook ของ Unit 7 ให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยขึ้น Unit ใหม่ โอเคนะ วันนี้ครูเมย์ก็เอาไว้เท่านี้ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะคะ และอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนเพิ่มเติมไปในวันนี้ และทำแบบฝึกหัดที่ทำพร้อมกับครูเมย์นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย โอเคค่ะ See you again next time ค่ะ Bye.